<coughs> ไม่อยากจะโม้แต่ก็ต้องขอโม้ซะหน่อยครับ เพราะนี่คือรีวิวลำโพง Tronsmart T7 Lite ตัวแรกในประเทศไทยครับ ยังไม่มีเจ้าไหนรีวิวมาก่อนเลย ผมได้มาตัวแรกสุดเลยครับเย้
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับไม่เอียบอ่องขนาดไหน ผมยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยครับ ของมาส่งเมื่อกี้ปุ๊บผมจับมารีวิวให้เพื่อนๆดูปั๊บเลยนะครับ คือเขาเพิ่งมีวางขายครับเขาติดต่อผมมาก่อนนั้นที่จะวางขายนะครับ จะส่งตัวอย่างมาให้ครับ และนี่ครับผมได้มาปุ๊บนั่นเท่ากับว่าอันนี้จะเป็นตัวแรกสุดในประเทศไทยเลยนะครับ ผมลองไปพิมพ์ YouTube หาดูนะครับ พิมพ์ว่ารีวิว Tronsmart T7 Lite ไม่มีเลยครับ ในเมืองไทยยังไม่มีคนไหนรีวิวมาก่อนครับนั่นแปลว่าผมเป็นเจ้าแรกเลยครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเป็นคนแรกๆในประเทศไทยที่จะได้รู้จักเจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าของต่างประเทศไม่นับนะต่างประเทศเขารีวิวกันเยอะแล้วนะครับ <laughs> มาก็เหมือนลำโพงทั่วไปธรรมดาทั่วไปนะครับ เรามาแกะกล่องดูรูปร่างของมันแล้วเดี๋ยวผมบอกสเปคให้นะครับ จะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆได้นะครับ มาอันดับแรกเลยครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามยี่ห้อนี้อยู่จะคุ้นๆรหัสมันไหมครับ Tronsmart T7 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะนี่คือรุ่นที่ 3 ในซีรีส์มันแล้วนะครับ ตัวแรกสุดจะเป็น Tronsmart T7 ธรรมดา จะเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยที่หมุนข้างบนนะครับ ตัวจริงผมไม่มีแล้วนะครับไม่เป็นไรครับ มี T7 แล้วก็ T7 mini ทำเป็นตัวเล็กพกพาง่ายๆครับ อันนี้เป็น T7 Lite ครับถ้าให้เปรียบเทียบนะ ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง T7 ธรรมดาและ T7 Lite นะครับ แต่ตรงกลางนี่ก็คือไม่ได้แบบด้อยกว่า T7 ไปมากเท่าไหร่ครับอาจจะด้อยกว่าตรงเรื่องกำลังขับนะครับ แต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นเพิ่มเติมเสริมเข้ามาแทนนะครับ เป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้นะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันก่อนละกันนะครับ มาดูตัวลำโพงสุดเฟี้ยวของเราก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องสเปคเรื่องอะไรค่อยว่ากันนะครับ มาต้องแกะด้วยความประณีตนะครับ นี่มาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับ มาถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันครับ สัมผัสแรกครับ Tronsmart T7 Lite ครับ มา นี่ครับเห็นไหม ว้าวก็ยังคงจุดเด่นของเขาไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือยี่ห้อเด่นเป็นสง่าตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงตัวที่เป็นผ้าหุ้มนะครับนี่วู้เฮ้ยตัวนี้ทำพวกปุ่มอะไรพวกนี้ดูดีนะผมว่าดูสวยดูใหญ่ดีคือมันมองเห็นชัดเจนนะครับ บางทีบางรุ่นแบบก็แบบมองยากดูไม่ออกเอ๊ะเป็นอะไรตรงไหน อันนี้คือแบบตัดด้วยสีขาวชัดเจนเลยครับ มองเห็นชัดเลยนะครับถ้าที่ดูปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องปุ่ม bluetooth ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลง ปุ่มลดเสียง แล้วก็มีปุ่ม Sound Pulse ด้วยนะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างเรามาเช็คดูซิ ก็ได้ทั้ง TF card นะครับ แล้วก็ช่องเสียบสายชาร์จเป็น USB Type C นะถ้าเท่าที่ดูอันนี้ต้องเป็นด้านล่างแน่เลย มันมีเป็นปุ่มตรงนี้แสดงว่า เหมือนแบบเราต้องวางไว้อย่างนี้เหรอ ประมาณนั้นเหมือนใครวางไว้อย่างนี้นะครับตัวควบคุมจะอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าเหมือนเนี่ยเวลาเราวางโชว์โอ้ เน้นโชว์เท่ๆโชว์โลโก้ให้เห็นอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับเห็นไหมแล้วเราวางไว้เป็นอย่างนี้ตลอดมันกลิ้งไหมถ้าวางอื่นกลิ้งใช่ครับถ้าสมมติว่าเราพลาดวางอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรมันจะกลิ้งไปจึ๊บ แล้วก็อยู่ตรงนี้เองเลยนะครับจะปรับจะอะไรก็ต้องแบบหันมาด้านหลังแล้วก็กดตรงนี้เอานะครับแล้วก็วางกลับไปเหมือนเดิมอ่ะโอเคแล้วนี้ดูสิครับ ว้าวตรงนี้ถ้ามันเป็นประมาณเนี้ยรับรองครับพลังเสียงเบสนี่โหดแน่นอนครับซึ่งตัวนี้นะครับมันเป็นระบบสเตอริโอด้วยนะครับผมมาดูนี่ข้างกล่องนี้ครับเห็นไหม เป็นระบบสเตอริโอครับแบบเกือบจะรอบทิศทางอ่ะจริงๆนะครับนี่ปึ๊บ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  นี่คือของทั้งหมดภายในกล่องครับแหมเป็นกระดาษเป็นคู่มือซะเยอะเชียวครับก็มีลำโพง Tronsmart T7 Lite 1ตัวครับสายชาร์จครับมาไม่สายชาร์จเปล่าๆอย่างนี้ครับไม่มีหัวนะครับแล้วก็มีเป็น sound pouch card คู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับนี่มีเท่านี้เราเห็นเขาว่ามีไฟมีอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องเล่นๆดูกันก่อนนะครับมีแบตมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ Tronsmart นี่มีไฟครับเป็นสีรุ้งครับมา อันนี้มันสามารถเปิดปิดไฟตรงไหนยังไงได้มั่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะไปตามเสียงดนตรีนะครับอันนี้คือผมเพิ่งแกะกล่องเลยผมยังไม่รู้การควบคุมอะไรมันนะครับแต่หลักๆพื้นฐานเหมือนตัว Tronsmart ตัวอื่นทั่วไปนั่นแหละครับใช้งานคล้ายๆกันหมดเลยนะครับส่วนมากพวกนี้แตกต่างกันแค่รูปร่างรูปลักษณ์รูปทรงนั่นเองนะครับเดี๋ยวกันตรงนี้เป็นยาง ตรงนี้เป็นยางนี่แสดงว่าก็สามารถตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ไม่หย่นง่ายๆครับมันเป็นยางฝืดนี่อันนี้โอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันก่อนละกันนะครับเอาแต่ที่สำคัญสำคัญพอเนาะหลักรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูที่ลิงก์สินค้าใต้วิดีโอของผมก็ได้นะครับเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ผมบอกแค่รายละเอียดที่สำคัญสำคัญพอนะครับไป เจ้า Tronsmart T7 Lite นี่นะครับเป็น bluetooth 5.3 ครับกำลังขับอยู่ที่ 24 วัตต์กันน้ำระดับ IPX7 เล่นเพลงต่อเนื่องได้นานสูงสุด 24 ชั่วโมง สามารถเชื่อมต่อ 2 ตัวให้เป็นระบบสเตอริโอได้ และสามารถปรับแต่ง EQ ผ่าน Tronsmart แอปได้ด้วยครับ ส่วนการเชื่อมต่อหรือว่าเลือกฟังเพลงของเรานะครับก็ได้ 2 ทางครับ จะเป็นทาง bluetooth หรือว่าทาง TF Card นั่นเองครับ และสุดท้ายคือมีปุ่ม Sound Pulse ด้วยนะครับเพิ่มพลังในการฟังเพลงของเราครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเจ้าปุ่มเนี่ยมีประโยชน์อะไร นี่นะครับก็คือสเปคที่สำคัญสำคัญของเขานะครับซึ่งถ้าถามเรื่องราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,390 บาทนะครับราคานี้ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าอยู่ใน rate นี้ไม่ถึง 2,000 ไม่ถึง 1,500 แน่นอนครับ และแน่นอนมาถึงตอนนี้หลายคนน่าจะมีคำถามขึ้นในหัวใจว่ามันแตกต่างกับ T7 ธรรมดาตรงไหนบ้างครับ แน่นอนครับเรื่องราคาครับ T7 มันก็อยู่ที่ปลายปลายปิมปิม 2,000นะเกือบเกือบ 2,000นะพูดง่ายๆนะครับ1,990นะครับตัวนี้เปิดตัวมาแค่แบบ 1,300 ก็คือถูกกว่าเยอะพอสมควรนะครับตัวนี้กำลังขับมันลดลงนะครับตัว T7 มันได้ 30 วัตต์ตัวนี้เหลือแค่ 24 วัตต์นะครับแต่ระยะเวลาในการใช้งานนะครับ T7 ธรรมดาได้ 12 ชั่วโมงเท่านั้นตัวนี้เพิ่มเป็น 24 ชั่วโมงครับที่เหลืออื่นๆแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับสามารถเอา 2 ตัวมาต่อเป็นสเตอริโอได้เชื่อมต่อผ่านแอปได้กันน้ำ IPX7 เหมือนกันเลยนะครับแตกต่างกันตรงส่วนนี้เท่านั้นคล้ายๆว่ากำลังขับลดลงแต่เขาไปเพิ่มระยะเวลาการใช้งานนั่นเองนะครับคล้ายๆว่าให้เราใช้ในสเกลที่เล็กลงนะครับ T7 นู้นอาจจะใช้ได้งาน party ที่ใหญ่เลยได้อะไรอย่างนี้อันนี้คือแบบอาจจะเล็กลงประมาณนั้นนะครับอยู่ที่การใช้งานนะมันก็เป็นตามสัดส่วนกับราคาของเขานั่นเองนะครับ อย่ารอช้าครับเรามาเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่าครับผมลองเชื่อมต่อแบบ bluetooth แล้วกันนะครับสมัยนี้เชื่อมต่อ bluetooth ง่ายครับเปิด bluetooth ในโทรศัพท์แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับปุ๊บมันจะค้นหา นี่เห็นไหม Tronsmart T7 Lite ครับก็เชื่อมต่อได้เลยง่ายๆแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเลย กด pair ปึ้ง นี่ครับเสียงนี้ขึ้นคือเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองพลังเสียงจริงๆของเขากันเลยดีกว่านะครับผมเปิดตรงนี้เลยผ่านลำโพงตัวนี้เลยนะครับผ่านลำโพงผ่านไมโครโฟนของกล้องตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าเสียงจริงๆของเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะมาลองฟังกันครับเอาแบบเพลงป๊อปสบายๆก่อนละกันนะครับ มันตามจังหวะเพลงครับไฟนี่ เห็นไหม โอ้ เสียงถือว่าดีเลยนะครับ ว้าว ตรงนี้สามารถเพิ่มลดเสียงได้ทางโทรศัพท์ก็ได้หรือกดที่ตัวลำโพงของเราก็ได้นะครับนี่ เพิ่มเสียง ได้ครับ ว้าว มาลองเป็นแนวฮิปฮอปหน่อยดีกว่านะครับลองฟังแบบซุ้มเสียงเบสของเขาหน่อยนะครับฮิปฮอปเสียงเบสมันจะค่อนข้างชัดนะครับ โอ้ ปุกปุกจะปุกปุกปุกเฮ้ย ทำมาเล่นไป จะ โอเคเลยครับ นี่คือเปิดยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงสุดให้ดูนะครับ นี่สุดแล้ว โอ้โต๊ะสั่น โอ้ เรียกได้ว่าแบบคือโต๊ะสั่นตัวลำโพงเองมันสั่นเลยครับโหดมากครับบอกแล้วตัวนี้เห็นไหมเห็นแค่นี้ครับพลังเสียงเบสโหดนะครับเผื่อมองไม่ชัดต้องมองตรงนี้ เป็นไงครับ เคยเห็นไหมครับลำโพงวิ่งได้ครับ ตอนแรกเปิดมันอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เปิดไปเปิดมาวิ่งไปดูครับ นี่ถ้าเปิดไว้สักชั่วโมงหนึ่งหลุดจอเลยครับเนี่ย <laughs> ลำโพงวิ่งได้ โอ้โห คราวนี้จะมาทดลองใช้ปุ่ม Sound Pulse กันดีกว่าครับ ซึ่งถ้าจะเปิดปิดบ่อยๆ ผมว่าน่าต้องตั้งอย่างนี้มันจะได้แบบกดๆง่ายๆนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดเปรียบเทียบให้ดูไปเลยนะครับ แบบธรรมดากับแบบ Sound Pulse นะครับ อันนี้ตอนแรกคือแบบปิดโหมด Sound Pulse อยู่นะครับ เป็นธรรมดาเลยนะครับอ่ะฟังเสียงครับ จำเสียงไว้นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดโหมด Sound Pulse นะครับ เสียงพุ่งกว่าชัดเจนครับ กลับมาใหม่ ธรรมดา ตบเลยไหมครับรู้สึกถึงความตบไปเยอะเลย เห็นไหมครับ มันเหมือนแบบว่าดันเสียงออกมาให้รายละเอียดเสียงชัดเจนขึ้นขับแบบออกมาสุดเลยนะครับ ฟังแล้วแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเราเปิดโหมดนี้แบตก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ อย่างน้อยก็แลกมากับพลังเสียงที่ฟังเข้าถึงมากกว่านั่นเองครับ ส่วนพวกใช้งานทั่วไปนะครับก็คือไม่ได้ใหญ่เกินไปครับ สามารถพกพาได้ จะวางนอนก็ได้ จะวางตั้งก็ได้ แล้วก็มีตรงสายห้อยตรงนี้เป็นเชือกที่แบบแข็งแรง แล้วสามารถแบบห้อยติดกระเป๋า ติดจักรยาน ติดมอไซค์แบบแขวนไปตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับ กันน้ำ IPX7 ด้วยเหมือนที่บอกไป ไม่ต้องกลัวครับ โดนน้ำโดนฝนได้เลย ไม่มีปัญหาครับ ว้าว สุดยอดเลยนะครับเขาทำได้ยังไงเทคโนโลยีกันน้ำเนี่ยผมข้องใจจริงๆเลย น้ำมันไม่เข้าได้ไงเนี่ยแปลกนะปกติพวกนี้มันไอ้บนอะไรเนี่ยอ่ะนี่นะครับประมาณนี้นะครับ Tronsmart T7 Lite ครับ ว้าว ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆละกันนะครับเผื่อใครกำลังมองหาลำโพงสักตัวที่ราคาไม่แรงแล้วคุณภาพดี ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มันเหมือนเป็นซีรีส์ที่เป็นตัวท็อปในตระกูล T ของเขาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ฮิตมากๆครับจะเป็น Tronsmart T6 ขายดีมากๆนะครับแล้วเขาก็พัฒนาขึ้นมาเป็น T6 พัทแล้วก็มาเป็น T7 แล้วตอนนี้ใน T7 มีทั้ง 3 ตัวครับ มี T7 T7 mini แล้วก็ตัวนี้ล่าสุดเป็น T7 Lite นะครับ ก็เรียกได้ว่า ปรับลดราคาลงมาให้คนเข้าถึงมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่เอาจริงนะจะตัวไหนก็ตามครับ เห็นโลโก้นี้นี่แทบจะไว้ใจได้เลยครับ เหมือนแบบเขาเป็นโปรทางด้านเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครดูรีวิวผมแล้วรู้สึกว่ามันถูกใจใช่เลยก็ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับ ก็ไปสามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะ และไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเกิดมีสินค้าอะไรใหม่ๆมา จะเป็นเทคโนโลยีจะเป็นของเล่นของใช้ของกินต่างๆ ผมจะมารีวิวเพื่อนดูแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับคล้ายๆแบบนี้เนี่ยตัวแรกในประเทศไทยนะครับหาไม่ได้ที่ไหนนะ ซึ่งตอนนี้ผมกับ Tronsmart เป็นพันธมิตรกันนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆมาเขาจะส่งมาให้เพื่อนๆจะได้ดูเป็นคนแรกๆในประเทศไทยแน่นอน ไม่ต้องห่วงโอเคงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไปด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปฟังซุ้มเสียงแห่งพลังของ Tronsmart T7 Lite ต่อดีกว่า เย้